สวัสดีค่ะ มาเจอกันอยู่นะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชีวิตนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอุ้ยไอ้ของเราหลุดเนี่ยฮะ ไม่มีเสียงหนูปิดเสียงไว้หนูปิดเสียงไว้ พอไม่มันไม่แจมอยู่แล้ว อ่ะ ลาวพัฒนานะคะ รอบที่ผ่านมานะทุกคน มาแบบสองเด้งเลยนะคะ2ฟัน2มา5นะคะ มา52 25แล้วก็มา21 12นะคะ มาเด่นเห็นไหมมาหมดเลยนะคะ เราหลุด หลายรอบนะถ้าใครตามก็คือหลุดแต่ว่ารอบที่ผ่านมารอบที่วันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ เข้า51ที่ว่าตัวตัดเนาะใช่ไหมนะคะ มา ลาวพัฒนารอบต่อไปนะคะ มา ทุกคน จะเป็นลม วิ่งด้วยกันเลยนะคะ บอ ลาวพัฒนาก็วิ่งด้วยกันเลยเนาะทุกคนเนาะ มา คือตามสูตรเราได้แบบนี้นะคะตามสูตรได้แบบนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เจาะ21 25 28นะคะ4ก็40 43 47นะทุกคนแล้วก็ต้องมีถ้า47แล้วนะคะต้องมี2442นี่นะคะวินกันด้วยนะแล้วก็มี10นะคะ ทุกคนมีแถมด้วยนะมันเด่นอยู่19ทุกคนเด่น19นะคะ เด่น1กับ9นั่นเอง1กับ9นะคะแล้วก็4 ไม่รู้อะชอบ นี่นะคะลาวพัฒนา เด่น1 9 9ถ้าเด่น1ก็10 14 17ถ้า9 92 95 98นะทุกคน อันนี้คือตามสูตรนะ อันนี้คือตามสูตรนะคะฟัน2นะทุกคน อันนี้คือหวยตามสูตรคือตัวใช้แค่6ตัวนี้นะคะแล้วก็เด่น9แต่ว่าถ้าใครเล่นตัวกันก็คือ10 14 17นะคะแล้วก็9 92 95 98นะคะแต่ถ้าใครจะเล่นสะดวกเล่นแค่นี้ก็พอ เล่นที่ตรงนี้ก็พอนะคะ นะจ๊ะ ประมาณนี้ มารุ้นกันนะทุกคนว่า อันไหนเนาะนะคะ ประมาณนี้ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ